โอเคหวัดดีทุกคนด้วยวันนี้อยู่กับผมดนคนเดียวมีคนดีทุยไม่ใช่ดนคนดีมีคนเดียวนะครับผมวันนี้อยู่ใน 4 KING Remake นะครับผมซึ่งอ๋อซื้อของตรงนี้นะครับนึกว่าให้ปิดทองนะครับผมถ้าปิดทองนี้ผมจะมาตรงนี้นะครับเอ้างงดีมาตรงนี้ทำไมอ๋อปิดทองหลังพระครับทุยโอ้โหมุกแค่นี้ก็ยังจะเล่นนะครับอันนี้คืออะไรเนี่ยตู้แรกแฟชั่นตั๋ว AFK อ๋ออันนี้ต้อง AFK นะครับทุกคนน่าจะได้ตั๋วมาไอ้เหี้ยนุ่นพระตัวจริงเลย
มึงตกนรกไอ้เหี้ย ไอ้สัส
สวัสดีเพื่อน
ครับวันนี้พี่ทำคลิปไปนะครับ
ทำครับทำเราจะไปไหนเนี่ยเราอะ
อันนี้เมืองดีใช่ไหมพี่
เมืองดีจัดเลยน้องลื่นแบบไม่มีสะดุดเลยว่ะ
ครับ
โอเคโอเค
รักคนดูนะครับรักคนดูนะครับจุ๊บมาก
โอเคโอเคโอเคนะครับก็ JFC นะครับผมมานี่ไงโอ้โหที่เรียนใหม่โรงเรียนใหม่นะเนี่ยน้อง
ได้พี่โมเดลใหม่
เออใครอยากเรียนนะครับเหมือนไอเนี่ยนะครับไอเด็กคนนี้นะครับเด็กเนิร์ดนี่ก็ เรียนตรงนี้ได้เลย เอ้าใครตกอ่ะเอ้าชิบหายละ ชิบหายละชิบหายละผมยังรีวิวไม่เสร็จเลยนะครับ
อยากโดนหัวหมายสั่นปะมีสามไอ้เหี้ย
ไปยืมพื้นที่ป่ะ
ไปพี่ไปพี่
มา
ไปครับไปครับพี่ไป
จำได้ไหมเนี่ย
จำได้พี่ชื่อเอ็กต้าใช่ไหม
ไม่ได้หรอก
เซิร์ฟนี้4โรงเรียนเหมือนเดิมนะครับทุกคนแต่ว่าโรงเรียนเนี่ยจะแตกต่างไปมีอุเทนถวายปทุมคงคาแล้วก็ธาตุทองซาวนะครับโยคือ
เมืองนี้ไม่มีเรือนมารยาทดีทุกคน
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ของผู้เล่นใหม่นะครับสมมุติถ้าตามผมมานะครับก็จะได้เป็นมีด dagger อันนี้นะครับทุกคนแล้วก็เป็นไม้เบสอันนี้นะเป็นขวานอันนี้เลยนะทุกคนแล้วก็อันนี้ไว้เล่นกิจกรรมนะครับเกาะยาชุบยาปั๊มอะไรอย่างงี้คือ unlimit เลยนะครับเต็มแบบเต็มบบ นะครับทุกคน พากูไปไหนไม่รู้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยโอ้สีขาวเต็มเลยเพื่อน
ตึกปูนเดือดๆชุบเพื่อน
ไปดิไปชุบดิ ปึ๊บโป่งเฮ้ยโป่งเข้าหัวเฮ้ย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  กูจะอีทำไมเนี่ยหมุนหมุนตีแม่งเลยนะครับตายโอ้ยเพื่อนเรามาเยอะนะครับผมไม่ต้องกลัวละ สวย
อันนี้เป็นชิงพื้นที่
โอ้โหยึดพื้นที่อันนี้เพื่อนเรา
คือลือ
โอ้ยโอ้โหโอเคพี่โอเครู้เรื่องคือลือก็คือลือ
คาเวลาโดนมา
หัวสับปะรดกูมาแล้วอ่ะ
ลุงครับลุง
ครับ
แม่ฝากมาให้ครับลุง
อะไรอ่ะ
แม่ฝากมาให้ครับไหนแป๊บนึงครับ นี่ครับกล่องซ่อมครับลุง
แม่
แม่ครับลุงแม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางแม่สำอางพิจิตรครับลุง
โอ้ยโหลใครอยากจะมีฟิลเฟลเนี่ย
อะไรนะครับลุง
ท่องมานานแล้วเนี่ย
ไม่นานครับไม่นานแล้วผมนึกได้ผมเล่นเลยเดี๋ยวลืม
โอ้ยโหด
มีน้องบอกอยากเห็นพี่ดนเล่นปืนเหรอวันนี้ผมเล่นปืนให้ละเฮ้ย เออ เรียบร้อย <laughs> ไปดูก่อนดิ
พี่นี่ไอวิเทอร์
ไอพี่ชุบเลยชุบเลยชุบเลยยิงกันเดี๋ยวแม่งมีคนมาปิดตัวชุบเอ้า
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยยิงกัน เดี๋ยวแม่งมีคนมาปิดตัวชุบ เอ้า
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด
มึงตกนรกไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
เอ้ยมึงมีรถไหมเพื่อนหัวฟ้า
มีไอ้
มี
ไปหาเล่นตัวหลุดกันดีกว่าอันนี้โอ้โหเรายึดชัวร์100%อยู่แล้วคนเยอะขนาดนี้
แบบเต็มบบเลยนะที่จะพาไปอ่ะ
ก็เยอะเนี่ยตอนนี้
โคตรเดือดอ่ะ
ไปเดี๋ยวกูยิงให้
เดี๋ยวต้อง
เต็มบบอ่ะเต็มบบอ่ะพี่เต็มบบอ่ะดูดินะ
โอ้โหเต็มบบเกินเต็มบบเกิน
อ้าว
เอาไอ้เหี้ยเอากาแล็กซี่เอา เต็มบบเกินอย่างนี้มันก็นัวไปอะดิ ชิบหายแม่งนัวจัดเลย นัวเกิน นี่ไงนี่ไงคิดจ้วงแทงเลย
แดเนียลป่ะครับเนี่ย
ใช่แล้วครับสุดหล่อ
อันนี้แดนเป็นดุหรือเปล่าเนี่ย
ว้าย พี่ช่วยน้องด้วยอุ้ยลุงก็มาว่ะ ตาย นี่ไงนี่ไง กูแทงหมดไม่สนลูกใครนะเว้ย
ก็จริงแต่เล่นขยะนี้ก็ไม่เอาด้วยที่ไอเรา
นี่ไงตายโดนอนิเมะทิปดิมึง โดนอนิเมะทิปดิมึง ไอ้นี่เด็กท่าทองนี่หว่าสีทำดำทองเนี่ยท่าทองซาว
ไว้ถ้าทองไหวบ้างไหมเฮียกระจอกใช่ไหม
กูไม่ไหวละไอ้เหี้ย
ท่าทองไม่มีแค่ปากจัดไอ้คุยมีดีแค่เยอะ
ติดรถ
ขอโทษเพื่อน
ไม่แต่แต้มมันขาดแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง อึ๊บจ้วง อึ๊บอึ๊บ อึ๊บถอยละ อึ๊บจ้วง อีฟัน
ไอ้เหี้ยนี่ปัญญาอ่อนเลย
โอ้ยเชี่ยกูโดนรถชนรถเหยียบ ท่าทองท่าทองซาวท่าทองซาว โอ้ยตัวอะไรเนี่ย โอ้ยสนับ ทำไมสนับแล้วทำไมเป็นไงฮะ
ตายตาย ตาย ตาย
ไอใต้ อ๋อมันตีมซานต้าเว้ยช่วงนี้จะใกล้จะคริสต์มาสแล้วคนดู อุ้ยเชี่ยกูตายโดนซานต้าแทง
สวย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  ไอ้ด้วยเลบานอน
อุ้ยด้วยอะไรพี่ผมชื่อดน มากูขอญาตินัวด้วยคนขออยู่ด้วยคน
500แล้ว
พี่โดนสวยพี่โดนเพื่อนสวย
ยืนไปได้เดียวมันก็ไม่ทันหรอก
เดี๋ยวเด็กเวยเฮีย
เออเอาดิเอาดิเอาถีบกูทำไมล่ะท่าทองซาว
เล่นไปเลยน้องเล่นไปเลยน้อง
ถีบกูทำไมล่ะ
เบียร์พี่เบียร์นะ
ต้องไปนัวไปเลย
คืนแล้ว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 
คืนแล้วคืนแล้วสวยๆอ่ะดูมันโดนกระทืบแล้วกัน
นักข่าวสู้ โดนตีให้ช้ำไปเลยนะข่าว
เรียบร้อยเชี่ยจมกองตีน
เฮ้ยอย่าบับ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 คนนี้อย่าบับ
ตายหนึ่ง
ต้องกลับแล้วครับตี
เชี่ยไม่ตาย
อันนี้มัน
มาคุยขยะปากเยี่ยปี มาคุย
โอ้โหนัวจัดนัวจัด โอ้โหนัวจัดบูแม่งมาเรื่อยๆเลย เฮ้ยเอาศพไปไหนอะ มานี่ โอ้โหไม้อะไรมาวะเนี่ย วัดได้นะเว้ยวัดได้ถ้าใจถึงนะเว้ย เราไม่กลัวหรอกไม้มึงอะกูจะสวนให้ไอ้เหี้ย เหลือกี่วิเหลือกี่วิเพื่อน เหลือกี่วิเหลือกี่วิ เหลือนานไหมนานไหม เหลือพูดนานเลยเหรอ โอ้โห ไอ้เชี่ยนี่หักหลังกู กูจะสวนให้ไม้เนี้ยนี่ไง
นี่เจอพี่กูไปดีศาสตร์ เดี่ยวอ่ะ ไหวอ่ะ
ไม้มันโคตรแรงเลย ไปเอาต่อเพื่อนไปเอาต่อ โอเคมี FC มาอีกแล้วนะครับ
นิ้วเบียดเหมือนนายเนี่ยเรากดเอ็นถึงอ่ะ
จริงไม่อ้วนพี่ไม่อ้วนไม่อ้วน
เราไม่ได้นิ้วเบียดขาเบียดถูกปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยด่ากันอย่าบูลลี่กัน
กดเอ็นถึงเราก็พูดได้
แล้วกดไม่ถึง
อ้วน
พอดีนิ้วอ้วนอ่ะกดไม่ถึงอ่ะนิ้วอ้วนอ่ะ
นิ้วอ้วน นิ้วอ้วนเป็นยังไงมันนิ้วอ้วน โอ้โหเชี่ย อ่ะกูม้วนเนี่ย อ่ะ เฮ้ยเชี่ยโอ้โห ลุงแทงแม่งเลยผู้หญิงเหรอ เชียร์ซันต้าเชียร์ซันต้าซันตี้ แทงแม่ง มาไม้ก็ได้ครับเจ๊รอสักครู่หนึ่งครับเจ๊ มาเจ๊นี่ไงไม้เดียวเจ๊ตาย ไปน้องชาย
ไปพี่ไป อยากเล่นต่อ
ไปไหนต่อ
นะครับรถสี่มีมา
เอเยอะเอเยอะ
ต้องไอหัวฟ้าไอหัวฟ้ามันเล่นอยู่มั้งน่ะมันอยู่ในนู้นน่ะ มันมีรถมันมีรถ โอ้ไอพวกนี้ก็มาไม่หยุดเว้ย
ไม่ได้
ตีมดไม่สนลูกใครตีมด ตีมด
ไอ้นี่นี่เทพเจ้าของโกงนะเนี่ย
คนรวยดีกว่า
เฮ้ยคนรวยคนรวยคนรวยพี่ขอดูดบารมีหน่อยพี่ พี่ขอสูบบารมีพี่หน่อยพี่ เฮ้ยไอ้คนรวยตีกูตาย